ให้กล้องเห็น
ดูแบบจับเฉยๆยังไงไม่รู้
ไม่ไม่
ดูเหนื่อย
ให้กินก่อนให้กินก่อนกินก่อนลูกคำหนึ่งเร็วหนึ่งสองสาม อ่า
ๆเออ
เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
เออ
จับจับ
จับไหม เออ ต้องได้อะต้องได้วันนี้
ไอพี่ไอพี่ไอพี่
มีใครส่งแล้วบ้างคะที่นั่งอยู่ตรงนี้ ส่งกันหมดทุกท่านโอเค
คุณ คุณ คุณละอองกลิ่นหอมครับ
คุณละอองกลิ่นหอมนี่มาสองรอบนะ คุณละอองกลิ่นหอมอยู่ไหมคะ
ผ่านครับ
ยังไม่ได้นับไม่ได้นับยังไม่ได้นับนับหนึ่งนับสองนับสามจับใหม่ หนึ่งสองสาม มา
อ่าเดี๋ยวจับอีกห้ารางวัลถ้าไม่มีเราจะเอาคนที่ห้าท่านเนี้ยมาจับใหม่
คุณที่พา พัดน้ำทิพย์
คุณที่พาพัฒน้ำทิพย์ อยู่ไหมคะ
คุณที่พาพัดน้ำทิพย์ครับ
อ่าเดี๋ยวให้ ไม่อยู่นะเก็บไว้เก็บไว้หนึ่ง
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ถ้าไม่อยู่นะคะห้าท่านนี้เราจะนำมาจับใหม่นะคะแล้วโทรบอกนะ
คุณ
อันนี้ลายมือหรือลายแทงกันเลย
คุณ
ไหวไหมลูก
คุณ
ส่งมาจากนี้ไหม
ถ้าผมอ่านตามที่ผมเข้าใจนะ คุณกะสัมยา คำสลิ เลียว ปิกกนะหุน
เป็นคนกัมพูชาหรือเปล่าพี่
อันนี้เป็นคนอิสลาม โอ้อิสลาม
เอาเป็นคนเมียนมาเอามีใช่ไหมคะคนเมียนมา
ให้พี่ประวานนี่
มานี่เรื่องที่แบบว่าต้องใช้สมองต้องเพ่โทษติเค เออโหนอ่านถูกแล้วแหละ
คุณพิศลา
คุณ คุณ
ทำมกระหัง
กิษยามนเหรอเลิงกสิกรค่ะ มีไหม
จับไปเก็บไว้เก็บไว้
เออศูนย์เก้าห้าเจ็ดห้าสองหนึ่งสามหกสาม
เดี๋ยวโทรตามเดี๋ยวโทรตาม
เดี๋ยวโทรตาม
เดี๋ยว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 
ลายมือแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนสบายเลยนะ
ฮะ เอ อเออมาอีกสามท่าน ไอจับไปลูก ต้องมีคนได้เด็อ่ะแล้วทิ้งทำไมล่ะไอเอ้ย
อ้าว
ไอ อ่าอ่าพี่ฮอต
มึงไม่ได้เขาโยนมึงไม่ได้จับข้างบนน่ะมึงเอามือไปล้วงข้างล่างน่ะ
มันมันพยายามยกตั้งแต่แขนมันสั้น
อ๋อไอไอมันไม่ผิด
มึง ก็ได้คนเดิมอีกแล้วเนี่ยคุณละอองกลิ่นหอมเนี่ย
เออเก็บไว้เก็บไว้เฮ้ย จับยังไงเออ
จับบนจับบน มึงชูสูงสูงดิ
ไอ
ล้วงล้วง
ไอ้บอกลำบากแล้วเกิน แขนหนูสั้น
คุณสุนันท์ยมจันทร์ครับ
คุณสุนันท์คุณสุนันท์
คุณสุนันท์ยมจันทร์อยู่ไหมครับ
คุณสุนันท์ยอมจันทร์นับหนึ่ง คุณสุนันท์ยอมจันทร์นับสอง โอ้ยลุ้นจังเลยอ่ะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นเต้นทำไมอ่ะเต้นทำไมไม่ต้องเต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องคะ น้องนายคะอันนี้ลุ้นหรือว่าเป็นพยาธิคะ
พยานนะ อันนี้กี่ใบแล้วฮะกี่คนแล้วครับ สี่แล้วเหลือ
อีกหนึ่งท่าน
อีกคนเดียวถ้าไม่ได้
เราจะจับ
เราจะจับสุ่มในนี้ในห้าคนแล้วก็โทรบอกเขาอ่ะอีกหนึ่งรางวัลทิศ
ใช่ ใช่โทรบอกใช่ ทิศ คนนั่งอยู่เดี๋ยวรอลุ้นเนี่ย มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ จับชื่อแม่จับชื่อแม่ ไอ้ทิศไอ้ทิศจับชื่อแม่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังไง
คุณ
เมื่อกี้เข้าห้องน้ำเมื่อกี้เข้าห้องน้ำอยู่
เฮ้ย
เมื่อกี้เข้าห้องน้ำอยู่
เฮ้ย
ชื่อนี้เลย
จริงป่ะ
ไอ้นี่โอ้
โอ้ยบ้าไปแล้ว
ไปคุยข้างนอกป่ะ คุณ ยอยักษ์นำหน้า
เฮ้ยคุณยำใหญ่
ชม
คุณเยอะแยะ เออ
คุณ
คุณยืดยาก
พี่โตครับพี่โต
อากาศ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่ต้องดีใจ
เอ้ ย
แย่เล่นแย่เล่น
นี่ก็มาจังในโต๊ะเนี่ย
โอ้ยไอ้โหนมันจะถามว่าโทรทัศน์ติดหรือเปล่า
คุณยุพาเหมือนพลอยครับ
คุณยุพาเหมือนพลอย
ใช่
อยู่ไหม อ่า
เดี๋ยว
ได้ feeling ว่ะ
น่าเต้นตรงไหน
feeling ได้มาว่ะ feeling มาว่ะ อ่าเอาเอาทั้งห้าท่านใส่กล่องแล้วเดี๋ยวจับใหม่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะไออยากเอาถาดเล่นกับพี่โหนเหรอลูกนายอุปกรณ์อยู่ไหน
เดี๋ยวนี้หมวกลูกเสือก็เป็นแฟชั่นแล้วเหรอฮะ
อ่าเป็นแฟชั่นเออไออยากเล่นน่ะอยากเล่นเหมือนตอนที่พี่นายกับพี่นักกี้เล่นน่ะ
โอ้ไม่น่าเชื่อ ขาดเหรอ
ใช่ใช่
<laughs>
สวยปังกลิวอันนี้จับใหม่หรือเปล่าเอามานี่เอาอันนี้จับใหม่เปล่า ไม่เดี๋ยวเราต้องสุ่มแล้วก็โทรหาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าห้าคนเนี่ยอยู่ในนี้แล้วเอาเป็น่ว่าตอนนี้เราสุ่มก่อนแล้วก็โทรหาเลย
ใช ใช่
ใครจับดีครับ
คน
คุณ
คนที่จับใครดี
มันนั่นแหละคนเดิม
อ่า <laughs> คุณไอซ์ คุณไอซ์ เอ็งอย่าดูดิไอซ์อย่าดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ห้าคนที่เราจับมาอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ
ใช่ครับ โอ้ย ไอซ์ก็แขนสั้นจังเลยลูกเอ้ย
ช่วยฟังถูกไหม
จังจัง เบงจังจง ชื่อคุณ คน ประกาศพรุ่งนี้เลยมะ
คนนี้เขามา
ดวงโหดวงคนจะได้อะ
อ๋อ
ของ
กี่ครั้งแล้วคนนี้กี่ครั้งแล้วโหน
ไม่กี่ครั้งแล้วพวกเองก็กี่ครั้งแล้ว
ของเขาแรงจริงๆครับ
ยังไงครับ
เป็นใครไปไม่ได้นะครับ
นอกจากคุณ
คุณละอองกลิ่นหอม
เอ้ยของเขาแรงจริงๆเขามาทุก
ทุกรางวัลเลย
ทุกรางวัลเลย
อ่ะเอาเป็นว่าโทรหาเขาไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนไอ้ข้างหลังเล่นอะไรเมื่อกี้
เบอร์เขาคือ ศูนย์แปดหนึ่ง
เออ
เจ็ดสี่ศูนย์
ขออีกทีครับศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์
แปดศูนย์สามหนึ่ง
แปดศูนย์สามหนึ่ง
เดี๋ยวไว้
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์อ่ะโหนคุยกันเองแล้วกัน เปิดแล้วค่ะเปิด speaker แล้ว คุยเองแล้วกัน
พี่นายไปไปเต้นกลางฝนไหม
ฮัลโหล
เขารับหรือยัง
ซ้อมไว้ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรชื่อ
ครับ
นั่นใช่คุณละออกลิ่นหอมหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อยู่ไหนครับเนี่ยพี่
น้องน้องมันทำไมเหรอ
แล้วมันทำไมเหรอ
น้องน้องมีอะไรกับพี่เหรอ
อ๋อพอดีผมมีธุระด่วนนะครับพี่ พี่พี่ได้มาสอรอหรือเปล่าครับ
หมอไม่ได้ไปครับ
อ้าว
ทำไมไม่มา
ทำไมไม่มา
เพราะว่าอะไร
มึงจะทำไม เออ
อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ยอ๋อปลาอะไรอยู่ในน้ำ พี่ครับผมมีข่าวดีจะบอกพี่ครับ
ครับ พี่ไปมาเมื่อวานนี้
ยังไม่ได้ถามมาวันไหน พี่จะฟังข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อนครับผม
เอาข่าวดีข่าวร้ายไม่ต้องบอก
เอา เอาผมผมมีสองสองอย่างพี่ต้องต้องฟังสองเรื่องเลยเอาข่าวร้ายก่อนไหมครับ
เอาว่าไง
ฝนตกหนักมาก
โอ้ยบ้านพี่กระตก แล้วข่าวดี
ข่าวดีก็คือ พี่คือผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์จากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆครับผม
ขอบคุณหลายๆพี่บอกไอ้เตยไว้แล้วพี่ต้องได้
อะไรนะ
พี่บอกไอ้เตยไว้แล้วพี่ต้องได้แน่ๆ
ไอ้เตยคือใคร
ไอ้เตยคือพนักงานในสอหลอ
ผมรู้จักมันไหมเนี่ยไอ้เตยอ่ะ โอเคนะพี่นะ
พี่อ่ะมีชื่อเข้าชิงหลายรางวัล
อ่าให้พี่ไปรับวันไหนอ่ะ
พี่มารับ
ต้องมาวันนี้นะ
พี่มารับตอนนี้ทันไหมครับ
ถ้าถ้าไม่มารับวันนี้จะต้องถือว่าสละสิทธิ์
ถ้าหากพี่ไม่มารับวันนี้จะถือว่าพี่สละสิทธิ์ครับผม
จริงเปล่า
อ้าว
ไม่มีใครเชื่อถือศิลปินเราเลยว่ะ
แล้วพี่ไปวันไหนได้
อันนี้เรื่องจริงพี่พี่อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ก่อนสองทุ่ม
โอ้พี่อยู่บ้านสีน้อง
บ้านอยู่
โอ้
ห่างห่างจากน้องหกสิบโลอ่ะ
พี่อยู่ชัยนาทเหรอ
ต้องมานะ
เออให้ให้พี่ไปรับวันนี้เหรอ
พี่ต้องมานะครับ
ใช
พี่ต้องมาวันนี้ครั่บต้องถึงที่เราก่อนสองทุ่มนะฮะ
โอเคได้
โอเค จากตอนแรกไม่ได้โอเคเออ
พรุ่งนี้ไม่ได้ใช่ไหม
พอได้ของเนี่ยรีบมาเลยนะ
พี่มาได้ใช่ไหมครับ
ได้จ้ะ ได้ได้สิ
ชัวร์นะชัวร์นะ
อ่าไปเลยเดี๋ยวไปเลย
พี่ พี่อยากบอก
ไม่ต้องไปเลยไปนครสวรรค์
ไปนะ พี่ผมอยากให้พี่พูดขอบคุณบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆหน่อยครับ
พูดว่าไงพูดว่าไง
เพราะ พูดขอบคุณครับพี่เพราะว่าตอนนี้ผมเปิดโฟนแล้วเอามาเอาเอาไมค์จ่อให้พี่พูดให้ดังทั่วจังหวัดนครสวรรค์แล้วครับตอนนี้
บอกว่า
พูดขอบคุณนะครับพี่พูดขอบคุณ
พูดขอบคุณขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไวๆหน่อยครับ
เออ
ขอบคุณไวๆแล้วพนักงาน
ขอบคุณไอ้ไอ้ด้วยไอ้ไอ้เนี่ยหยิบน่ะ
พี่ พูดอะไรกับไอ้ไอ้หน่อยเป็นคนจับให้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไอเอง
ไม่ได้ยินเสียงร้องเลย
เออ